อิสยาห์ 48 ข้อ 2 เราคือยาเวห์นั่นเป็นนามของเรา เราไม่ให้สง่าราศีของเราแก่ผู้อื่น หรือให้คำที่สรรเสริญเราแก่รูปแกะสลัก ชื่อหรือนามพระยาเวห์ในพระคัมภีร์บางฉบับ แปลว่าพระเยโฮวา ซึ่งมาจากคำในภาษาฮีบรูโยเฮวาเพ ในภาษาอังกฤษจะใช้ YHWH หรือ YHVH โดยคำนี้ ปรากฏนะคะในพระคัมภีร์เดิมถึง 7,000 ครั้ง เริ่มตั้งแต่ในภาษาฮีบรูโบราณ ที่ยิวจดชื่อพระเจ้าไว้ก็จะมีแค่ 4 ตัวพยัญชนะ เท่านั้นไม่มีสระ ถ้าเทียบเป็นภาษาไทยก็ยอยักษ์ ฮอนกฮูก บอแหวน ฮอนกฮูก จริงๆแล้วในสมัยก่อนยิวเขาไม่กล้า ที่จะเอ่ยนามพระเจ้าแบบตรงๆ เพราะเขาถือว่านามของพระองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์มาก เกรงว่าจะเป็นการออกนามพระเจ้าอย่างไม่สมควร พอเขาเจอคำว่าโยเฮวาเฟ เขาก็จะเลี่ยงนะคะไปใช้คำอื่นแทนก็คืออโดนายหรือเอโลฮิม และอีกหนึ่งเหตุผลที่ยิวไม่ใส่สระลงไป ก็คือเขาไม่อยากให้คนอ่านหรือเรียกชื่อพระเจ้าแบบพร่ำเพรื่อ เพื่อเป็นการปกป้องนามของพระเจ้าไม่ให้แปดเปื้อนเป็นมลทินหรือด่างพร้อย โดยใช่เหตุ เรารู้จักนามพระเจ้าได้ผ่านทางเรื่องราวของโมเสสในอพยพ 3:13 ถึง 15 ตอนที่พระเจ้าเจอกับโมเสสที่พุ่มไม้ และโมเสส ทูลพระเจ้าว่าดูเถิด เมื่อข้าพระองค์ไปหาชนชาติอิสราเอล และจะบอกกับพวกเขาว่าพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของพวกท่าน ส่งข้าพเจ้ามาหาพวกท่าน และเขาจะพูดกับข้าพเจ้าว่า พระองค์ทรงพระนามว่าอะไร ข้าพระองค์จะพูดกับพวกเขาว่าอย่างไร และพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าเราเป็นอยู่ เราเป็นอยู่ และพระองค์ตรัสว่า เจ้าจงพูดกับชนชาติอิสราเอลดังนี้ว่า เราผู้เป็นอยู่ได้ส่งข้าพเจ้ามาหาท่านทั้งหลาย พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสอีกว่า จงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลดังนี้ว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของพวกท่านคือ พระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบ ทรงใช้ข้าพเจ้ามาหาพวกท่าน นี่เป็นนามของเราตลอดไปเป็นนิจ เป็นอนุสรณ์ของเราตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์ ดังนั้นในข้อที่ 15 พระเจ้าก็พูดชัดเจนนะคะว่านามของพระองค์คือยาเวห์ซึ่งแปลว่าเราเป็นอยู่ เราดำรงอยู่หรือเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น ซึ่งแท้จริงแล้วเราทุกคนสามารถเอ่ยนามพระเจ้าได้นะคะ ไม่บาป เพราะว่าพระเจ้าก็อยากให้เรารู้จักกับพระนามของพระองค์อยู่แล้ว อิสยาห์ 52 ข้อ 6 เหตุฉะนั้นประชากรของเราจะรู้จักนามของเรา เพราะฉะนั้นในวันนั้นพวกเขาจะทราบว่าเราเป็นผู้ที่พูดจริงๆ ดูเถิด คือเราเอง อิสยาห์ 45 ข้อ 5 เราคือยาเวห์และไม่มีผู้อื่นอีกนอกจากเราไม่มีพระเจ้า พระเยซูยังบอกชื่อพระเจ้าพระบิดาต่อสาวกของพระองค์ด้วยเช่นกัน พบในยอห์น 17:26 และข้าพระองค์ประกาศพระนามของพระองค์แก่พวกเขาแล้ว และจะประกาศพระนามของพระองค์นั้นเพื่อความรักของพระองค์ทรงรักข้าพเจ้าแล้วนั้นจะอยู่ในพวกเขา และข้าพระองค์จะอยู่ในพวกเขา มียิวบางกลุ่มนะคะที่เรียกชื่อพระเจ้า โยเฮวาเฮ ในภาษาฮีบรู ถ้าอ่านผิดขออภัยพี่น้องด้วยนะคะ ก็คือยะฮวา ยะฮวา หมายถึงพระเจ้าพระบิดาผู้เปี่ยมล้นไปด้วยความรัก ผู้ทรงพระชนอยู่ พบใน1ยอห์น 4 ข้อ 8 ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะว่ายะฮวาทรงเป็นความรัก ทีนี้เรามาดูความหมายชื่อของพระเจ้าตามตัวอักษรในเชิงลึกด้วยกัน ในภาษาฮีบรูเขาจะอ่านจากขวาไปซ้ายนะคะ ตัวอักษรโย แปลว่ามือ เฮ แปลว่าดูหรือเห็น วาฟ แปลว่าตะปู เฮ แปลว่ามือหรือเห็น ดังนั้น โยเฮวาเฮ ก็เล็งถึงพระเยซูโดยตรงนะคะ ฉะนั้นก็ไม่แปลกที่พระเยซูจะกล่าวว่า เรากับพระบิดาของเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในยอห์น 10:30 มัทธิว 1:21 ท่านจงเรียกนามของพระองค์ว่าเยซู เพราะว่าพระองค์จะทรงโปรดช่วยชนชาติของพระองค์ให้รอดจากบาปทั้งหลายของพวกเขา สรุปชื่อพระเยซูนะคะ หมายถึงพระยาเวห์คือพระผู้ช่วยให้รอด และพระนามโยเฮวาเฮหรือนามของพระยาเวห์ก็ชี้เป้าไปที่พระเยซูคริสต์โดยตรง